Action ก็สวัสดีนะฮะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คลิป ในช่องผมนะครับ ได้เคยทำออกไปก่อนๆนู้นเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความสนใจกันค่อนข้างเยอะก็คือเกี่ยวกับ Power Ranger โดยหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือหัวข้อเรื่อง 5 เรื่อง 5 เรื่อง 5 เรื่องสุดเซอร์ไพรส์ ใน Power Ranger นั่นเอง อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า Power Ranger เนี่ยเป็น ซีรีส์ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากญี่ปุ่นนะครับ โดยมาจาก Super Sentai และซื้อมาในชื่อของ Power Ranger ช่วงสมัยยุคแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่แตกต่างจากญี่ปุ่นมากนักนะครับ แต่ว่าในยุคถัดๆมานะครับ หลังจากที่ได้รับความนิยมมาประมาณนึง ก็มีการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องในหลายๆส่วน อย่างที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยมีเสือขาวปรากฏอยู่ในทีมจูเรนเจอร์อย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งนั่นก็คือเนื้อเรื่องที่ทางอเมริกาได้ ทำการพัฒนา ต่อยอดขึ้นมานะครับเฮ้ยในซีรีส์ของ Power Ranger มันมีเนื้อเรื่องแบบนี้อยู่ด้วย ซึ่งทาง Super Sentai ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ทาง Power Ranger เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอ่ะว่าแล้วเราก็มาชมกับเรื่องที่ 1 กันเลย เซอร์ไพรส์ที่ 1 นะครับ การเปิดตัวของนักรบคนที่ 6 ที่ไม่เคยมีในญี่ปุ่นมาก่อน เขาคนนั้นก็คือ Titanium Ranger Power Ranger Rescue Force เนี่ยนะครับก็มีการอ้างอิงมาจากขบวนการโกโกไฟของทางญี่ปุ่น แต่ว่าในตัวของทางญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่ได้มีนักรบคนที่ 6 นะครับ ก็เป็นลูกชายของกัปตันมิเชล โดยก่อนหน้านี้เนี่ยได้เคยเสียชีวิตไปในตอนเด็ก แต่ได้มีปีศาจมาช่วยไว้ โดยทำสัญญากับกัปตันมิเชลว่า จะไม่ให้พบกับลูกชายคนนี้จนกว่าอายุจะอายุ 20 แต่ว่าเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้กลับมาแล้วได้เป็นศัตรูกับเหล่าโกโกไฟไปก่อนในช่วงแรกๆนั่นเอง และนอกจากตัวไทเทเนียมเรนเจอร์ที่ไม่เคยปรากฏมาในของญี่ปุ่นแล้วนะครับ อีก ตัวหนึ่งที่ยังไม่เคยปรากฏมาในที่อื่นเหมือนกันคือ Spirit Ranger นะครับ ซึ่งปรากฏตัวใน Power Ranger Jungle Fury นั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยนะครับ Spirit Ranger เนี่ยก็คือเหล่าอาจารย์ของเหล่าเกคิเรนเจอร์นั่นแหละ แต่ในเกคิเรนเจอร์เนี่ย จะเป็นสัตว์นะครับ จะเป็นร่างสัตว์เป็นช้าง เป็น คิงคอง เป็นเพนกวินใช่ไหมที่เราดูในญี่ปุ่นนะครับ ของ Power Ranger เนี่ยเขาไม่ได้เอามาในชุดสัตว์แบบนั้นเลยนะครับ เขาเอามาในชุดของ Ranger เลย ต่อมาเซอร์ไพรส์ที่ 2 มี spoil มี spoil นะจ๊ะ อยู่ในเรื่องของ Power Ranger Operation Overdrive นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการอ้างอิงเนื้อเรื่องมาจากโบเคนเจอร์นั่นเอง โดยเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือสีแดงของเรานะครับ เขาคนนี้เนี่ยในเวอร์ชั่นฝรั่งไม่ใช่คนนะครับ เป็น Android นะฮะ ก็ถือว่าทำให้ทุกคนนั้นช็อกไปตามๆกันเลย โบเคนเรสเนี่ยถ้าจำไม่ผิดในญี่ปุ่นเขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยนะไม่รู้สึกเหมือนไม่ได้เป็น Android นะและสุดท้ายนะครับก็ถูกทำให้กลายเป็นมนุษย์ในที่สุดนะจ๊ะเซอร์ไพรส์ที่ 3เซอร์ไพรส์นี้นะครับปรากฏอยู่ใน Power Ranger Ninja Steel ตอนที่ 20 นะครับ Dimension in Danger เหล่า Ranger เก่าๆนะครับได้โดนจับมาเพื่อที่จะสร้างกองทัพ Ranger ตัวร้ายโดยคนที่จับมานั่นก็คือทอมมี่โอลิเวอร์ตัวปลอมสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือ Power Ranger เนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยมีบางเรื่องที่ไม่ได้อยู่ไทม์ไลน์เดียวกันกับเรื่องอื่นๆถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็พูดตรงๆว่าเขาก็ไม่ได้มีการบอกไทม์ไลน์อย่างชัดเจนว่า มันอยู่ในยุคไหนเมืองไหนที่ใดอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเวลามาช่วยเนี่ยก็มาช่วยกันหมดแต่ว่า ใน Power Ranger Ninja Steel นะครับตอนที่เหล่า Power Ranger 3 คนนะครับได้มาขอร้องให้เหล่านินจาได้มาช่วยร่วมสู้ในศึกครั้งนี้เนี่ย คนที่หนึ่งก็คือมี Time Red นะครับจาก Power Ranger Time Force ซึ่งตัวนี้อยู่ในไทม์ไลน์ปกติไม่มีอะไรแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Power Ranger อีก 2 คนครับที่โผล่มาแต่ว่าทาง พระเอกของเราเนี่ยไม่รู้จัก หนึ่งในนั้นก็คือ Power Ranger RPM ซึ่งมีเนื้อเรื่องมาจาก Go Onger และอีกคนหนึ่งนะครับคือ Power Ranger Dino Charge ซึ่งมีเนื้อเรื่องมาจาก Kyoryuger นั่นเอง คำถามว่าทำไมRPM และ Dino Charge ถึงมาอยู่เป็น alternate timeline หรืออยู่ใน timeline อื่น ที่ไม่คุ้นชินนะครับเพราะว่า เนื้อเรื่องของ RPM เนี่ย น่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่โลกเนี่ยโดนศัตรูยึดไปแล้วแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณไปดู Go Onger ที่ญี่ปุ่นคุณจะพบว่า Go Onger ที่ญี่ปุ่นเนื้อเรื่องใสกิ้งเด็กสุดๆตลกเฮฮาปาจิงโกะนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันพอ โยกฝั่งมาอยู่ทาง Power Ranger เนื้อเรื่องเป็นกลายเป็นว่า ตัวโลกเนี่ยได้โดนศัตรูยึดไปหมดแล้วแล้วเหลือมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมนุษย์เหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้มีวิวัฒนาได้มีชุด ใส่ชุดสูทนะครับซึ่งก็คือชุดของ Go Onger มาต่อต้านเหล่าศัตรูพวกนี้นะครับเป็น ถ้าเกิดคุณนึกสภาพนึกถึง Mad Max อะฮะเหมือน Mad Max อะมีเป็นทะเลทราย เป็นเขาเรียกว่ายุคหลัง Apocalypse นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรารู้ว่าPower Ranger เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเส้นเดียวนะครับแต่ว่ามันมีหลายไทม์ไลน์ อะไรอย่างนี้ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจครับ ทำให้เราเห็นว่า Power Ranger เนี่ยจากที่มันเคยเชื่อมโยงกันใน episode ซีซั่น1 2 3 4 5 6เนี่ย หลังๆเนี่ย เรื่องมันไปได้ไกลมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องมาห่วงเรื่องว่าเอ๊ะต้องเชื่อมกันตรงนี้ต้องอยู่บนโลกนะอะไรอย่างนี้เนื้อเรื่องมันสามารถกระจายไปได้อยู่ในช่วงเวลาไหนก็ได้ ส่วนต่อมาครับเซอร์ไพรส์ที่ 4 ครับ เมื่อกี้เราพูดถึง Power Ranger RPM นะฮะหรือก็คือ Go On Ger ไปแล้ว ในเรื่องของ Power Ranger RPM นะครับยังมีส่วนที่เชื่อมไปยัง Power Ranger Beast Morph ด้วยนะครับ Power Ranger Beast Morph ก็คือ Go Buster นั่นเอง Power Ranger RPM เนี่ยนะครับในตอนสุดท้ายของเรื่องเนี่ยเราจะพบว่าตัวไวรัส Venjix เนี่ย ยังไม่ตายนะฮะมันแอบอยู่ในอุปกรณ์แปลงร่างของ ตัว Go On Ger อยู่ จนในสุดท้ายเนี่ยได้มาเฉลยว่ามาโผล่อยู่ใน Power Ranger Beast Morph นั่นเอง ซึ่งจากการทดลองนะครับโดยการเอาสารสกัดของ งูเห่าไปผสมนะครับในตัวที่แปลงร่างของ Go On Ger ทำให้เกิดวิวัฒนาการอีกรูปแบบหนึ่งจาก Venjix นะครับกลายเป็น Evox ซึ่งก็เป็นหนึ่งในศัตรูของ Power Ranger Beast Morph นั่นเองซึ่งถือเป็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจและเคลียร์ปมของเรื่อง RPM ไปในตัวด้วยและสุดท้ายครับเซอร์ไพรส์ที่ 5 นั่นเองซึ่งก็ บอกตรงว่าอันนี้ น่าจะรู้ๆกันหลายคนแล้วแต่ว่าก็เอามาคุยให้ฟังสักนิดหนึ่งก็คือจาก Power Ranger Mega Force ครับ เปลี่ยนร่างเป็น Super Mega Force Mega Force คือขบวนการ Go Sager เปลี่ยนกลายเป็นขบวนการ Go Kaiser ได้กลายเป็นว่า2เรื่องนี้เชื่อมกันอยู่ซะงั้นเลยโดยสาเหตุที่เป็นลักษณะนี้นะครับส่วนหนึ่งก็ต้องเริ่มมาจากหลังจากที่ ได้ทำการเปลี่ยนเจ้าของอีกครั้งนะครับเป็นซาบันใหม่เนี่ย นะฮะเนื้อเรื่องของ Power Ranger เนี่ย ทุกๆเรื่องแทบทุกๆเรื่องนะ ตั้งแต่ชินเคนเจอร์นะฮะจนมาถึง Beast Morph เนี่ย นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น2ช่วง นะ โดยช่วงแรกจะ ชื่อปกติอย่างเช่นสมมติ Power Ranger Samurai ก็คือชินเคนเจอร์ใช่ไหม พอในช่วงซีซั่น2นะครับซีซั่น2ก็คือจะกลายเป็น Power Ranger Super Samurai อย่างเงี้ยเป็นต้น Power Ranger Mega Force นะครับก็เลยเปลี่ยนกลายเป็น Power Ranger Super Mega Force แต่จริงๆเนื้อเรื่องก็ ไม่มีอะไรครับมันก็แค่เป็นองค์หนึ่ง องค์สองของหนังถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะก็คือจะเป็นช่วงแรกเป็นช่วงหุ่นพื้นฐานใช่ไหมช่วงที่2เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงแบบมีการอัปเกรดร่างใหม่นิดนึง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ของ Mega Force Super Mega Force เนี่ยก็ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ให้ช่วงแรกเนี่ย Mega Force เป็นโกเซเจอร์นะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยน พอเปลี่ยนเป็น Super Mega Force ปุ๊บครึ่งหลังเนี่ย ให้กลายเป็นโกไคเจอร์เลย โดยได้รับพลังใหม่ แบบงงๆ <laughs> จู่ๆก็เปลี่ยนพลังใหม่ขึ้นมาซะงั้นเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดบอดนะครับที่ซีรีส์ Power Ranger มันจะเป็นนะครับ ทุกครั้งที่ มีการเปลี่ยนพลังใหม่ บางครั้งเนี่ยก็ไม่มีเหตุผล อยากเปลี่ยนกูก็เปลี่ยนเปลี่ยนโดยใช้พลังเก่าก็ได้นี่ ก็ไม่ใช้นะครับ กูอยากใช้พลังใหม่ซะงั้นเลย ที่ผมเคยสงสัยสมัยก่อนผมก็ติดตามมาอยู่ระยะหนึ่งว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณดูในเนื้อหาของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะพบว่า บางขบวนการอ่ะ มันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ใช่ไหม บางขบวนการเนี่ย Power Ranger ไม่มีนะฮะ อย่างเช่น แปลงร่างเป็นเชนแมน แปลงร่างเป็นไบโอแมน แปลงร่างเป็น อะไรอะเจ็ตแมน อะไรอย่างเงี้ย Power Ranger มันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาไง มันซื้อลิขสิทธิ์มาตั้งแต่จูเรนเจอร์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องก่อนหน้านี้มันจะแก้ปัญหายังไง ถ่ายใหม่ ถ่ายเฉพาะเอาซีรีส์ที่ Power Ranger มา เฉพาะที่ซื้อลิขสิทธิ์ Power Ranger มาเหรอ นะครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่า จะให้ไปเอาเฉพาะ ถ่ายเฉพาะช็อตนั้นเนี่ยโหน่าจะถ่ายใหม่ค่อนข้างหลายตอนเลย เพราะว่า เกือบทุกตอนเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 1 หรือ 2 ฉากที่ เหล่า Power Ranger เนี่ยได้แปลงร่างไปเป็นตัวละครที่ทาง Power Ranger ไม่ได้ซื้อสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง พอดูจริงปั๊บปรากฏว่า
Now unlocked new modes that have never been seen before on this planet.
Ranger mode! Bring on the new power!
<laughs> มันบอกว่า ว้าว we can transform to the special ranger that I have seen อะไรอย่างเงี้ย กูสามารถแปลงร่างเป็น Ranger ตัวพิเศษได้ เราไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย จบอย่างนั้นเลย <laughs> ก็มันก็แก้ปัญหากันอย่างนั้นอะนะฮะ ก็แก้ปัญหากันง่ายที่สุดก็คือ อ๋อมันแปลงได้นะ จบแค่นั้นเลย ไม่ต้องเท้าความไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น ช่างมันนะครับ ซึ่ง เรื่องเหล่านี้อาจจะมาถูกอธิบายในภายหลังในเรื่องนี่แหละNinja Steel Super Ninja Steel นะครับที่อธิบายเรื่องของ นี่ไง Dimension in Danger นะครับ ก็คือมันมีหลายไทม์ไลน์นะ ที่เรายังไม่รู้นะครับ มันก็จะว่าแถก็แถ แต่ถ้าเกิดเอามาต่อยอดได้มันก็จะดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อะไรหลาย ๆ อย่างของ Power Ranger ก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปนะฮะด้วยเรตติ้งด้วยของเล่นด้วยหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะครับว่า Power Ranger จะมีทิศทางเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต และนี่ก็คือ 5 เรื่องสุดเซอร์ไพรส์ของ Power Ranger นะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคนซิเจียยุอีซินนี่หัวใช้นะครับ ขอให้เฮงๆ รับตรุษจีนกันทุกคนนะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย